วันนี้เราจะไปคอน ATLAS กัน แล้วตอนนี้เราจะเดินไปขึ้นรถที่อนุสาวรีย์ ทุกคนเราตื่นเต้นมากเลยอะวันนี้จะเป็นคอนเสิร์ตแรกของ ATLAS เราแบบมีวันนี้แล้วเมื่อเช้าอะก็เมื่อคืนก็คือนอนไม่หลับเลยพอตื่นเช้ามาก็แบบ จะร้องไห้อะ ตอนนี้เราก็มาถึงหน้าธันเดอร์โดมแล้วทุกคนเรามาเจอป้ายไหนนี่เราถ่ายรูปเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวเราเอาไปให้ดู น่ารักมาก มาเดี๋ยวเราจะไปไหนกันต่อ ไปแลกบัตรแล้วก็ไปหากินข้าว ก็ต่อแถวซื้อของก็มีด้วย เรามาถึงหน้างานแล้วตอนนี้น้องกำลังไปแลกบัตรอยู่ คนเยอะมาก
คือเปิดกี่โมงวะ
บนฝนจะตกเลย เรากำลังนั่งรอรถรางจะไปกินข้าวกัน สภาพว่าแล้วก็มานั่งรออยู่ป้ายนี้ เราไปซื้อเสื้อมาสรุปได้เสื้อมา3 ตัวเดี๋ยวแกะให้ดูทีหลัง รถรางมาแล้วทุกคนถ่ายได้ไหม เราจ้างรถรางไปกินข้าวกัน เราถึงคอสโมแล้วเดี๋ยวเราจะเดินไปกินข้าวกัน
โรงอาหารเออเขาอยู่โรงอาหารพอดีเลยไปหาข้าวโรงอาหารกิน
โรงอาหารคอสโมเหรอ
เออ
เขาคือใคร ฝนตกแรงมาก เดี๋ยวจะเดินกลับไปทันเดอร์โดมกันบนสกายวอล์ก ตอนนี้กินข้าวอิ่มแล้ว แล้วฝนตกแรงจริง เราเดินกลับมาหน้าคอนเราจะได้ฝนตก นี่เราก็มาเก็บโปรเจกต์นะคะทุกคนเราถ่ายรูปไปเยอะมากเดี๋ยวเราจะเอารูปให้ดู ตอนนี้คอนเสิร์ตกำลังจะเริ่มแล้วนะคะ อันนี้ก็เป็นวิดีโอแบบแนะนำธีมคอนเสิร์ตนะ คอนเสิร์ตนี้ก็เป็นคอนเสิร์ตแรกของ ATLAS เลยนะคะ เปิดเวทีเพลงแรกมาด้วย Mayday Mayday นะคะ เพลงเดบิวต์ของ ATLAS แล้วก็เพลงแกล้งลืมกันต่อเลย
มาถึงวันนี้สักที วันที่พวกเรารอคอยกันนะครับ เป็นไงคอนเสิร์ตครั้งแรกของพวกเรา ATLAS
ใช่ ก็เอาง่ายๆเลยสามเพลงเมื่อกี้ชอบไหม
เพลงโลเลคือเราชอบข้างหลังมากเลยที่เป็นแบบรูปของ ATLAS แต่ละคนนะคือน่ารักมาก นี่ทุกคนมาดู ATLAS ตีลังกาในเพลงรักกันวันเดียวก็คือว้าวมากอันนี้ภูมิใจอ่ะ ATLAS เก่งมาก คอนอื่นแจกอะไรไม่รู้แต่คอน ATLAS แจกมังคุดในเพลงมังคุด แกแล้วตอนนี้คือ stage เอียงไปเอียงมา คือเก่งมาก ถ้า ATLAS ไม่เก่งแล้วใครจะเก่ง นอกจากจะต้องจำท่าเต้นแล้วยังต้องมาทรงตัวบนเวทีที่เอียงไปเอียงมาอีกอะต่อไปเข้าสู่ part stage solo เปิดคนแรกมาด้วยเออร์วิน นี่แหละที่ถูกต้องเออร์วินกับการโซโล่กีตาร์คือเราอยากเห็นเออร์วินเล่นกีตาร์แบบมาตลอดเราเห็นเออร์วินเล่นในไลฟ์สดมาหลายครั้งมากคือวันนี้คือได้เห็นแล้วคือดีใจมากแล้วเออร์วินก็คือทำดีทำถึงเล่นสุดคือแบบ ประทับใจสุดๆ ต่อมาคือมิออนนะคะมิออนเอาเพลงของ BTS มาร้องในเวทีคอนเสิร์ตของตัวเองแล้วอ่ะ
미치지 않은 미치야. 너의 고통이 있는 곳에 내가 숨쉬게 하소서.
คนต่อมาก็คือพี่เจษพี่เจษมาในลุคของ Rockstar ก็คือทำถึงมากเป็นแบบ พ่อหนุ่ม JT Rapper ที่ถูกต้องคือเราสนุกกับโชว์พี่เจษมากคือเรา enjoy แบบ คือดีใจที่พี่เจษกล้าที่จะเป็นตัวเองกล้าที่จะแบบนำเสนอเพลงนี้ออกมาอย่างที่รู้ๆกันพี่เจษชอบบอดี้สแลมมากจังหวะถอดเสื้อใส่แว่นคือโคตรเท่เลยพี่เจษ
ยินดีที่รู้จักนะเอลินเป็นไปได้ไหมนะเธอโคลินขอบคุณจากใจที่เดินไปคิดผู้รักแต่ปากแต่ไม่ต้องคิดสัญญาว่าฉันจะอยู่กับเธอไปตลอดชีวิต
คนต่อไปก็คือน้องแทนก็คือน่ารักมากหล่อมากคือแบบ น้องแทนน่ารักมาก น้องแพทเป็นแฟนคลับของวง Treasure นะคะ ก็เลยเลือกเพลงดาราลีมาร้อง น้องแพทชอบทั้งสองเวอร์ชันเลย ก็เลยเอาทั้งสองเวอร์ชันมาร้องเป็นในเพลงเดียวก็คือเก่งมาก น่ารักมาก คือตัวเล็กจิ๋วแค่เนี้ยแต่แบบความสามารถเก่งมาก คือแบบจังหวะที่น้องกระโดดลงมา จังหวะที่ไปเต้นบนโต๊ะก็คือแบบ หนูลูกทำไมหนูเก่งจัง หนูตัวแค่นี้เดียว แต่แบบมันมีภูมิใจในตัวหนูมาก คนต่อไปที่ไม่พูดถึงไม่ได้ก็คือพี่จู คือ เอาจริงช็อกมากไม่คิดว่าพี่จูจะมาแนวนี้ก็คือเจ้าพ่อพญานาคของแอตลาสจริงๆ สมมงเจ้าพ่อสมมงเมนเลื้อย คือทำถึงมากเป็นโชว์ที่แตกแตนสุดๆ ก็คือทั้งฮอลกรีดกันแบบ โดยเฉพาะเราด้วยเราก็กรีดสนั่นเหมือนกัน คือพี่จูทำถึงแบบทำถึงจริงๆอะแล้วยิ่งจังหวะที่ถอดเสื้อลงไปเต้นในน้ำก็คือใครจะไปคิดว่าพี่จูจะมาเต้นในน้ำกลางเวทีคอนเสิร์ตแอตลาสแกคือมันที่สุดแล้วจริงๆ คนต่อมาก็คือพี่ภูมินะคะ พี่ภูมิร้องเพลงคนไม่มีแฟน คือเราชอบเสียงพี่ภูมิมาก เสียงพี่ภูมิคือเพราะกังวานสุดๆ แล้วพี่ภูมิเลือกเพลงนี้เพราะว่าร้องให้พ่อ แล้วพ่อพี่ภูมิก็มาดูพี่ภูมิในวันนี้ด้วย คือแบบ คือมันทัดใจมากๆเลยอะและเราชอบการดีไซน์โชว์ของพี่ภูมิมากที่เป็นแบบเอาเวทีมาเป็นทางเดินอะแล้วพี่ภูมิก็ค่อยๆเดินลงมา
ทำให้ฉันไม่ต้องทน เป็นคนนี้ คนไม่มีแฟน
แล้วตอนจบก็คือจบแบบดาราเบอร์ใหญ่ของจริง นี่ชอบมากฉากลงเวทีของพี่ภูมิอะ และปิดจบด้วยไนท์สมศักดิ์ศรีนักเต้นระดับโลกมาก คือไนท์แกเก่งมาก อยากบอกไนท์ว่าไนท์มั่นใจในตัวเองเยอะๆนะ ไนท์เก่งมากจริงๆ เราภูมิใจในตัวไนท์สุดๆเลย
You okay?
แล้วก็ไปกันต่อกับเพลงเขามาก่อน แล้วต่อด้วยเพลงคุยแก้เหงา เพลงต่อมาคือเพลง 1987 เป็นเพลงที่น้ำตาท่วมฮอลสุดๆ ใครไหวไปก่อนเลยแต่คือทางนี้ไม่ไหวแล้ว
รอยยิ้มของเธอในวันนี้ มีค่ามากมายกว่าดาวทุกดวงบนฟ้ารวมกันขอได้โปรดอย่าทิ้งฉันไว้อีกสักวินาทีก็ไม่ไหว ขาดเธอไม่ได้เลยสักวัน
อันนี้เป็นช่วงพักเวทีคือน่ารักมาก เปิดตัว special guest ก็คือมิลลีมา collab กันในเพลง Spot น่ารักมาก เปิดตัวเพลง I Got That Magic ได้อย่างแบบอลังการมาก เพลงนี้เป็นอีกเพลงที่กิมมิคเยอะมาก ตอนช่วงกลางเพลงก็เป็นแบบเวทีปรับไปปรับมา แล้ว ATLAS ก็เดินลงมาตรงหน้าเวทีแล้วก็เล่นกับเงากับฉากข้างหลังอีก
จะรออะไรก็รอเธอ อะไรที่เธอไม่เข้าใจ อยู่ไกลๆจะช่วยได้ไหม อยู่ด้วยกันก็คงจะง่ายกว่า
ในเพลง Light It Up ก็มีการเล่นกับไฟ คือในแต่ละเพลงอ่ะมีกิมมิคไม่เหมือนกันเลย
I'm bringing back. Don't know how to act.
ในเพลง Boy Do Cry อีกหนึ่งกิมมิคที่ชอบคือการที่ให้แอทลาสถือปืนพ่นควันอะคือมันเท่มาก
ไปไม่ได้ต้องให้ได้เจอมา ไม่ว่ามันจะต้องแลกด้วยน้ำตา เธอรอก็คงไม่ได้มันไม่มีเวลา baby baby ช้าแล้วคงมีใครแย่งเธอ
ทุกคนมามุงในแอทลาสตีลังกากลางเวทีคอนเสิร์ต แล้วคือน่ารักมาก พอไนตีลังกาเสร็จพี่จูรีบวิ่งมากอดไนแล้วทุกคนก็วิ่งมากอดกันเป็นภาพที่แบบน่ารักมากอะวันนี้ไนใช้ร่างกายหนักมาก เท่าที่เราดูมาคือตีลังกาหลายรอบมากหลายเพลงมาก ตอนแรกก็ไม่สังเกตหรอกแต่พอแบบมาทำคลิปรวมกันก็คือตีลังกาเยอะจริงๆ หลังจากนี้ก็พักผ่อนนะ
โอเคนะทุกคน สนุกกันไหม
ตอนแรกก็ยังว้าวกับที่ไนตีลังกาอยู่พอพี่จูถามว่าโอเคกันไหมทุกคนคือไม่โอเคแล้วตอนนั้นคือ
ไม่ถึงสักที
แล้วก็ปิดจบเพลงสุดท้ายด้วยเพลง Still With You จังหวะนี้ไม่มีใครไหวแล้วทั้งแอทลาสทั้งเอลิสตาแดงน้ำตาไหลกันหมด
We're still with you. ของเราไม่เคยจะจางหายไปจากใจฉัน
อันนี้ก็เป็นโปรเจกต์ที่ทางแฟนคลับทำให้กับแอทลาสนะคะ สวยมาก จบไปแล้วกับคอนเสิร์ตแรกของแอทลาสอยากบอกกับแอทลาสทุกคนว่าแอทลาสเก่งมากๆ เราภูมิใจในตัวแอทลาสทุกคนมากๆ ขอบคุณแอทลาสที่พยายามฝึกซ้อม พัฒนาตัวเองตลอดจนมาถึงวันนี้ จะคอยอยู่ support แอทลาสตลอดไป ขอบคุณที่เกิดมาให้ได้รักกัน ขอบคุณที่มายืนอยู่ตรงนี้ให้เราได้มองเห็น หลังจากนี้ก็สู้กันต่อไปเราจะคอย support เป็นแรงใจให้ ATLAS ตลอดไปนะ และอยากบอกอีกอย่างว่าเราไม่เคยผิดหวังเลยที่เลือกรัก ATLAS คอนวันนี้คือสนุกมาก เป็นอีกหนึ่งวันที่เรามีความสุขมากๆจริงๆ คือมันครบรสมากทั้งสนุกทั้งเศร้า ทั้งได้เสียงหัวเราะทั้งได้น้ำตา จะเป็นอีกหนึ่งวันที่อยู่ในความทรงจำของเราไม่ลืมเลย
ทุกคนตอนนี้เป็นเวลา5 ทุ่มเราเพิ่งกลับจากคอน ATLAS ใช่ปะ คือเราอะนั่งรถจากหน้าคอนมาลงอนุสาวรีย์ใช่ไหมแล้วเราอะกะจะต่อวินกลับเข้าหอแต่ว่ามันไม่มีวินเลยอะเราก็เลย แล้วฝนมันก็ตกเราก็เลยไปซื้อเสื้อกันฝนแล้วก็นี่แหละกำลังเดินกลับห้อง เฮ้ยชีวิตติ่ง ก็คือเสื้อคือเราอะถ้าเราคนเดียวเราก็เดินกลับได้ใช่ปะแต่ว่าเราซื้อเสื้อกันฝนเพราะว่าเดี๋ยวบนคอนเปียก ตอนนี้เราก็กำลังจะเดินกลับหอกัน แต่ว่า คอนอ่ะดีมากเลยประทับใจมาก3 ชั่วโมง ATLAS เล่นเต็ม3 ชั่วโมงเลย แต่ว่าคอน ATLAS วันเนี้ยเราไม่ได้ร้องไห้นะตกใจเหมือนกันตอนแรกนึกว่าตัวเองจะร้องตั้งแต่แบบเริ่มคอนเลยแต่ว่าไม่ร้องเลยสักนิดร้องแค่ตอนแบบเออร์วินพูดถึงพ่ออันนั้นน่ะร้องกับตอนที่เห็นน้องแพทร้องอันนี้ก็ร้องเหมือนกัน จะร้องแบบร้องนิดเดียวแต่ว่ากรี๊ดจนเจ็บคอก็คือกรี๊ดตั้งแต่ ATLAS ออกยัน ATLAS กลับก็คือกรี๊ดทุกคนกรี๊ดทุกเพลงกรี๊ดแบบ ฉันยอมเสียงหายน้ำก็ไม่มีให้กินคอแห้งมากแล้วก็ต้องมาเดินตากฝนกลับห้อง